คุโรโบตะ มิโซะทรงเครื่อง หอยนางรมคัตสึคุระ ทงคัตสึคุระ เป็นสาขาที่มาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ไอคอนสยาม มีเมนูให้เลือกค่ะ ชุดเห็ด ซุปมิโซะ
หมูสันนอก
อา refill
ได้ดูเอง
ผักดองที่บดงา มันจะหอมขึ้น
แล้วก็ใส่กับซอส
ไก่ทอดคาราเกะ หมูคุโรโบตะ 120 กรัม มิโซะทรงเครื่อง มีข้าวด้วยค่ะ หอยนางรม
ใช่ค่ะ
น้ำเป็นสลัดผักเติมได้ไม่อั้นนะคะ แดง ซุปแดงร้อนๆเลยนะคะ เป็นสาขามาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ